ในสมัยนี้การสร้างบ้านให้ออกมาสวยงามอยู่สบายนั้น นอกจากการให้สถาปนิกช่วยออกแบบบ้านและจัดสรรพื้นที่ในบ้านแล้ว ยังมีการสร้างบ้านโดยใช้หลักฮวงจุ้ยเข้ามาช่วยด้วย ซึ่งฮวงจุ้ยคือศาสตร์แขนงหนึ่งของจีนที่มีมาแต่โบราณ เป็นศาสตร์ในการจัดสรรที่พักอาศัยหรืออาคาร โรงงานต่างๆให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม โดยมีความเชื่อกันว่าการสร้างที่พักอาศัยตามหลักฮวงจุ้ยนั้นจะส่งผลให้ที่พักอาศัยร่มเย็น เป็นสิริมงคลช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความสุขและเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หนังสือฮวงจุ้ยจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้หากคุณต้องการจะศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยด้วยตนเอง หนังสือฮวงจุ้ยมีให้เลือกหลายแบบ ซึ่งก่อนจะตัดสินใจว่าจะซื้อเล่มไหนมาอ่านก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าจุดประสงค์หลักในการศึกษาฮวงจุ้ยคืออะไร หากเราเลือกอ่านได้ตรงกับความต้องการของตัวเองแล้ว ก็น่าจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก ซึ่งในบทความนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกหนังสือฮวงจุ้ยและ 10 หนังสือฮวงจุ้ยจากไทยและต่างประเทศเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกหนังสือที่เหมาะสมให้กับคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือฮวงจุ้ย 12 ราศีปรับแล้วดีเปลี่ยนแล้วเฮงเฮงนิรันดร์ฮวงจุ้ย 12 ราศีปรับแล้วดีเปลี่ยนแล้วเฮงหนังสือสำหรับคนที่อยากปรับฮวงจุ้ยแบบละเอียดลงลึกกว่าเดิม เพราะเล่มนี้จะรวบรวมการปรับแต่งบ้านตามฮวงจุ้ยให้เฮงตามราศีเกิดของเจ้าของบ้านเพื่อให้ลูกบ้านมีความสุขร่มเย็น และในเล่มนี้ยังรวมเนื้อหาของฮวงจุ้ยว่ามีความเกี่ยวโยงกับการเงินสุขภาพและความเป็นอยู่อย่างไรทำไมจึงควรปรับเปลี่ยนและจัดการตกแต่งใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งในเล่มนี้ได้เขียนถึงวิธีปรับเพื่อแก้ไขให้ดีขึ้นที่สามารถทำได้ด้วยตนเองไว้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือฮวงจุ้ยบ้านและห้องพักสำหรับคนทุกอาชีพม.อึ้งอรุณ หนังสือที่ช่วยให้คุณจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยได้อย่างถูกต้องและถูกโฉลกกับหน้าที่การงานของคุณ หนังสือฮวงจุ้ยบ้านและห้องพักการสำหรับคนทุกอาชีพผู้เขียนน่าจะเล็งเห็นว่าการจัดบ้านนั้นนอกจากจะจัดให้ถูกตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ควรจัดให้มีความเกื้อหนุนกับอาชีพของเรา เพราะนอกจากจะทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้าแล้ว ยังเป็นสิริมงคลกับครอบครัวที่อาศัยอยู่ด้วยกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานห้างร้านจนไปถึงผู้จัดการและนักธุรกิจก็มีวิธีการจัดห้องที่ต่างกันออกไป ซึ่งสามารถศึกษาต่อได้ในเล่มนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ หนังสือฮวงจุ้ยบ้านรวยเฮงดีไพศาลตั้งพาณิชยกุล หนังสือฮวงจุ้ยที่มีแนวคิดว่าฮวงจุ้ยพื้นฐานนั้นมีผลต่อความร่ำรวยและสุขภาพกายโดยเล่มนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยพื้นฐาน การวิเคราะห์ฮวงจุ้ยของสถานที่ต่างๆด้วยตนเองแบบง่ายๆและยังรวมวิธีการเลือกทำเลที่สร้างบ้าน และการเลือกอพาร์ตเมนต์การตกแต่งภายในที่พักเพื่อให้ผู้ที่สนใจจะศึกษาและปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้ดวงชะตาดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเงินทางความมั่งคั่งหรือสุขภาพและยังมีการแนะนำเครื่องรางของมงคลที่จะช่วยเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้าอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือฮวงจุ้ยบ้านทำเองก็ได้ง่ายจังอำนวยชัย ปฏิพัทธ์เผ่าพงศ์ฮวงจุ้ยนั้นเป็นภูมิปัญญาอันล้ำลึกของชาวจีน ดังนั้นจึงเต็มไปด้วยหลักปรัชญาที่เข้าใจได้ยากนำไปใช้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่และหนังสือฮวงจุ้ยบ้านทำเองก็ได้ง่ายจังน่าจะเป็นทางเรื่องที่ดีด้วยเนื้อหาที่เน้นหลักปฏิบัติตามหลักฮวงจุ้ยที่เข้าใจง่ายมีการรวบรวมตัวอย่างการปฏิบัติตามหลักฮวงจุ้ยที่หลากหลายสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นการทำรั้วบ้านและประตูบ้านอย่างไรให้มีโชคลาภหรือเคล็ดลับการเสริมฮวงจุ้ยบ้านเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือฮวงจุ้ยบ้านดีชีวิตนี้มีชัยไปกว่าครึ่งกิตติภพ ภักดียิ่งยงหนังสือจากโครงการส่งเสริมหนังสือดีมีคุณค่าราคาน่าซื้อเรื่องฮวงจุ้ยบ้านดีชีวิตนี้มีชัยไปกว่าครึ่งที่เขียนจากปลายปากกาของคุณกิตติภพ ภักดียิ่งยงซึ่งเชื่อว่าฮวงจุ้ยบ้านที่ดีนั้นคือต้นทุนสำคัญที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จและได้มีความคิดที่จะทำให้คนทั่วไปมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของฮวงจุ้ยได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและในเล่มยังรวมเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยน่ารู้หลากหลายแบบไว้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือหนังสือคู่มือแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเองจัดให้ดีทีละห้องอำนวยชัย ปฏิพัทธ์เผ่าพงศ์คู่มือแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเองจัดให้ดีทีละห้องหนังสือที่จะมาบอกเราว่าทำไมต้องปรับเปลี่ยนบ้านใหม่ทำไมต้องสร้างใหม่ หรือเรื้อถอนเมื่อปรับแล้วชีวิตจะดีขึ้นครอบครัวจะเป็นสุขได้อย่างไร โดยในเล่มนี้รวมความรู้ฮวงจุ้ยพื้นฐานที่เมื่อศึกษาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินจ้างสินแสอีกต่อไปด้วยเนื้อหาเข้าใจไม่ยากนำมาทำตามได้ง่ายในเล่มได้รวมเนื้อหาการจัดแต่งบ้านอย่างละเอียดตั้งแต่ประตูบ้านโถงทางเข้าไปจนถึงโรงจอดรถเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือหนังสือฮวงจุ้ยบ้านรวยจัดบ้านสวนแบบนี้เรียกโชคลาภอนันต์ตั้งจงกิจเจริญหนังสือฮวงจุ้ยที่นำเสนอความรู้ฮวงจุ้ยพื้นฐานที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และใช้วิเคราะห์ฮวงจุ้ยของพื้นที่ต่างๆได้ด้วยตนเองและในเล่มนี้ยังรวมวิธีการเลือกที่พักอาศัยหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ทาวน์เฮาส์และยังรวมวิธีการจัดแต่งภายในบ้านและสวนให้เสริมดวงโชคลาภเพิ่มบารมีให้กับผู้พักอาศัยอาทิห้องทำงานห้องอาหารห้องครัวและห้องน้ำเป็นต้นและยังมีการเลือกบ้านตามลักษณะธาตุเกิดอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือหนังสือฮวงจุ้ยทำเลทองเจาะลึกทำเลกรุงเทพมหานครเกริกวิทย์กฤษดาพงศ์หนังสือฮวงจุ้ยทำเลทองเจาะลึกทำเลกรุงเทพมหานครหนังสือที่จะมาบอกว่าทำไมบางทำเลในกรุงเทพมหานครนั้นถึงเจริญโดยผู้เขียนได้วิเคราะห์โดยใช้หลักฮวงจุ้ยภายใต้หลักความเป็นจริงและในหนังสือยังมีการวิเคราะห์ถึงทิศทางการเจริญเติบโตของกรุงเทพมหานครที่จะทำให้คาดเดาได้ว่าทำเลทองในอนาคตนั้นมีแนวโน้มจะอยู่ที่ไหน ซึ่งผู้ที่ต้องการหาทำเลเพื่อลงทุนในกรุงเทพมหานครสามารถนำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจได้ค่ะ และนอกจากนี้หนังสือยังสอดแทรกประวัติศาสตร์และเรื่องราวของบ้านเมืองในอดีตไว้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ หนังสือ 9 สัปดาห์สู่ความมั่งคั่งด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยเอริกชาเฟรตหนังสือ 9 สัปดาห์สู่ความมั่งคั่งด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ย หนังสือที่ว่าด้วยเรื่องของการเข้าสู่ความมั่งคั่งและอิสระทางการเงินโดยใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ย สำหรับเนื้อหาที่เขียนโดยคุณเอริกชาเฟรตนั้นจะเป็นแนวคิดค่อนข้างแปลกใหม่ โดยให้ลงมือทำตามแบบของตะวันตกและผสมแนวความเชื่อของฮวงจุ้ยจากจีนเข้าไปด้วยเป็นเวลา 9 สัปดาห์ก็จะเห็นถึงผลสำเร็จและในเล่มยังระบุไว้อีกว่าได้รับการทดสอบจากนักการเงินสมัยใหม่ว่าเมื่อลงมือทำแล้วการเงินดีขึ้นจริง ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ หนังสือฮวงจุ้ยบ้านเสริมดวงการเงินเซี่ยหยวนจิน หนังสือที่ถูกเขียนโดยอาจารย์ชาวจีนเซี่ยหยวนจิน โดยเนื้อหาจะเน้นไปด้านการเสริมดวงการเงิน ให้เราปรับเปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเองเมื่อดวงการเงินย่ำแย่ ซึ่งในหนังสือได้รวบรวมผลงานตรวจสอบฮวงจุ้ยในทำเลต่างๆของอาจารย์เซี่ยหยวนจินเอาไว้แล้ว ซึ่งเราสามารถนำมาใช้อ้างอิงได้ และยังมีสอนปรับบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ย โดยให้ปรับแก้ลักษณะบ้านให้ถูกต้อง เพื่อเสริมดวงด้านการเงินเช่นการวางตำแหน่งของทรัพย์รูปทรงของบ้านเป็นต้น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด